ทีนี้เรามาดูภายในกันแบบละเอียดแบบเจาะลึกนะครับก็มี FC ที่ขอมาอยากดูเฮ้ยอยากดูตัวรถแยกแล้วก็อยากดูภายในแยกเพราะว่าบางทีคือถ่ายทั้งหมดก็จะยาวนะครับเพราะฉะนั้น FC พี่ต่ายขอแยกเป็นภายนอกก็ภายในก็ใครอยากดูแบบแวบๆก็ให้ดูไปแล้วก็ผมขอแบบละเอียดได้ไหมเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นภายในแบบละเอียดเลยอ่ะอันนี้พี่ต่ายก็ถ่ายให้ดูละ ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย เจ้าตัวเกรด S คันนี้นะครับเขาจะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะก็มีการบุนุ่มตรงแผงข้างประตูมาให้เป็นแบบผ้าแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเราสามารถเลือกปรับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าได้แล้วนะครับหมุนเลือกซ้ายเลือกขวาอย่างเงี้ยแล้วเราก็โยกเอา ล็อกประตูปลดล็อกประตูนะครับล็อกกระจกแล้วก็ควบคุมกระจกนั่นเอง เน้นเป็นสีดำนะครับเน้นเป็นสีดำตัวนี้ เดี๋ยวใช้มุมกว้างก่อนนะนี่แล้วก็เจ้าตัวเกรด S นะครับพี่ต่ายชอบมากๆตรงที่เขาจะเป็นเบาะผ้านั่นเองการออกแบบเจ้าเบาะตัวนี้นะครับออกแบบให้มีความกระชับนะครับโอบสรีระของเราได้ดียิ่งขึ้นทำให้เรานั่งกระชับสบายตลอดการเดินทางนั่นเองเกรด S นะครับเบาะปรับสูงต่ำไม่ได้แต่ว่าสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ข้อดีของการใช้เบาะผ้าเกรดพรีเมียมแบบนี้นะครับไม่ร้อนแล้วก็วิธีทำความสะอาดก็แค่ดูดฝุ่นเท่านั้นเอง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ฝั่งของผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันเนาะก็คงไม่มีฝั่งคนขับเบาะผ้าค่อนข้างเบาะหนังอะไร <laughs> ตัว limited นะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู ภายในกันนิดนึง ก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นคันใหม่นะครับก็เดี๋ยวเขาคงจะแต่งวันนี้แหละ น้องจิตตาพรก็รอนิดนึงนะครับก็ภายในเจ้าตัวเกรด S ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับคอนโซลจะไม่มีการบุนุ่มมาให้แต่ว่าจะเน้นติดเป็น พลาสติกนะครับเกรดเขาเรียกว่าตัว PPC PVC อะไรสักอย่างเนี่ยที่ทนความร้อนมากๆตัวเนี้ยก็สังเกตดูนะเวลาที่เราใช้ไปเนี่ยเขาไม่ได้จะแตกจะกรอบหักง่ายๆนะ ไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอย่าลืมนะครับใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างเช่นว่ารถยางแตกยางรั่วนะครับนำรถเข้าชิดข้างทางแล้วก็เปิดสัญญาณไฟตัวนี้ให้คนอื่นเห็นได้ชัดเจนนั่นเองระบบความบันเทิงที่ขอรีวิวกันเข้ามาเดี๋ยวพี่ต่ายไปหา USB ก่อนไม่ได้ใช้นานแล้วปกติใช้ YouTube ใช้บลูทูธนะครับเนี่ยเขาก็จะมี CD นะครับใส่ CD MP3 แล้วก็จะมีตัวปรับเลือกโหมดตรงนี้จะไม่มีที่ตัวพวงมาลัย หาคลื่นวิทยุอะไร next เล่นเพลงต่อไปแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย มี USB มาให้อันนี้เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะแล้วก็เครื่องเล่นนะครับของเขาจะเป็นดินเดียวก็ เขาเรียกว่ายังไงตัวเนี้ยก็จะเป็นที่ว่างๆก็ แล้วแต่นะครับใครจะเอาไปใส่อะไรก็ใส่ มี <laughs> แล้วแต่ด้วยไม่บังคับไม่บังคับโอ้หนาวเหมือนกันนะเนี่ยครับแอร์นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้พี่ต่ายชอบมากนะครับแอร์ก็อย่างที่พี่ต่ายเคยบอกหลายๆคลิปนะเขาใช้งานง่ายดีคือเราไม่จำเป็นต้องมาชำเลืองมองเลยคือใหญ่ชัดเจนเห็นชัดเจนจับได้เต็มไม้เต็มมือ ไม่ต้องมานั่งซาวเอาครับตัวนี้ก็ปรับ ทิศทางเขาจะมีอยู่3ทิศทางนะคือหาลำตัวขออนุญาตชี้นะครับแล้วก็หาลำตัวลงเท้าแล้วก็ลงเท้าอย่างเดียวแล้วก็หมุนเอาแค่นั้นเอง ให้เขาแกรกตรงจุดเนี่ย ก็ใช้ได้ละ เปิดพัดลมนะครับเปิดก็เหมือนเราเปิดพัดลมบ้านแหละอยากได้ ลมแอร์แรงๆก็เราก็เปิดแรงๆเอาแต่ตอนนี้คงไม่มีใครอยากได้เพิ่มน้ำยาแอร์นะครับแล้วก็ตัวนี้สวิตช์ปิดน้ำยาแอร์นั่นเองถ้าตัวนี้นะครับไฟไม่ขึ้นเนี่ยไม่ขึ้นแบบนี้ก็ให้ดูด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวออกแต่ลมอันนี้เปิดให้อากาศภายนอกเข้ามาในตัวรถนะครับบางคนเนี่ย หน้าหนาวไม่อยากเปิดแอร์แต่ว่าก็ไม่อยากเปิดกระจกก็เขาก็จะเปิดตัวนี้ครับแล้วก็เปิดพัดลมเอาดึงอากาศข้างนอกเข้ามาจากตัวนี้เอาเนี่ย ครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็มีมาให้ เกียร์เจ้าตัวเกรด S คันนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับให้อัตราทดที่ต่อเนื่องมากๆทำให้เราขับรถเนี่ยได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ได้อารมณ์ที่สปอร์ตและก็เร้าใจนั่นเองเกียร์ 5 เกียร์ 6 นะครับนี่2ตัวนี้ขออนุญาตนะครับก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ overdrive คือขับเกียร์ 5 ก็ประหยัดขับเกียร์ 6 ก็ประหยัดประหยัดนะครับเป็น 2 เกียร์ที่ให้อัตราการประหยัดน้ำมันสูงสุดนั่นเอง ตรงไหนอีกตรงนี้ใส่แก้วใส่อะไรได้นะใส่แก้วใส่ขวด ตัวนี้ก็ใส่ได้มีของอเนกประสงค์เก็บของเยอะมาก อ่ะทีนี้พวงมาลัยนะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย นะครับ หุ้มด้วย PVC มีสัญลักษณ์ของ อีซูซุ ของเราให้นะครับเวลาที่จะกดแตรบีบแตรเราก็ตรงนี้เลยปามแปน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 นะครับเป็นแตรไฟฟ้าปกตินะครับไม่ใช่แตรลม ตัวนี้นะครับเจ้าตัวมาตรวัดก็ต้องบอกว่าออกแบบให้มีการอ่านค่าที่ง่ายมากๆนั่นเองหน้าจอนะครับตัวนี้ใหญ่ถึง 4.2 นิ้วความเร็วที่เป็นดิจิตอลเห็นไหมเลข0น่ะก็บอกได้นะหรือว่าจะเป็นแบบเข็มไมล์ก็บอกได้นะครับโดย สัญญาณต่างๆนะครับที่ผู้ขับขี่ต้องการทราบก็ถูกรวบรวมไว้ตรงหน้าจอตัวนี้แล้วนะครับวัดรอบก็ตัวนี้ มีคนถามว่าพี่ต่ายรถใหม่นี่ระยะ run-in เขาเท่าไหร่ ระยะ run-in จริงๆก็ 1,000 กิโลเมตรแรกนะครับการหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงการใช้รอบเกิน 3,000 รอบเอาจริงถ้าเราขับขี่ปกติไม่เกินหรอกครับ ใครออกตัวเกียร์หนึ่งแล้วเหยียบแรงๆเกินแน่ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันไม่ใช่ น้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้ก็จะเป็น ความร้อนนั่นเองโอ้ยหนาวเลขกิโลเมตรกันดูตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวดูชัดๆก็ได้ เนี่ยเลขกิโลเมตรเนี่ย ก็ตรงนี้เลขกิโลเมตรเนี่ย ครับเนี่ย น้ำมันเชื้อเพลิง ความเร็วที่เป็นดิจิตอลก็ตัวนี้ความร้อน ครับเขาเรียกว่าเลข ODO นะครับไอตัวเลขกิโลเมตรเนี่ย เห็นไหมสัญญาณต่างๆเห็นได้ชัดเจน ทีนี้เราจะไปดูตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตไปดูด้านหลังกันเดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านหลังกัน เดี๋ยวพี่ต่ายนี่ลองให้ลูกค้าก่อนนะยังไม่ได้ปูยาง ก็เบาะ นั่งข้างหลังนะครับก็ต้องบอกว่าใครที่ออกรถ4ประตูของ อีซูซุไปเนี่ยถือว่าไม่ผิดหวังนะครับนอกจากจะนั่งได้5คนเหมือนกับรถเก๋งนะแล้วความสะดวกสบายก็ความสะดวกสบายความหรูหราเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะปิกอัพสมัยเนี่ยของอีซูซุสมัยเนี่ยครับก็ถือว่าขับเคี่ยวกับรถเก๋งได้อย่างดุเดือดเรื่องของความสวยภายในแล้วก็ความนั่งได้สะดวกสบายที่สำคัญนะครับที่เขาชนะเจ้ารถเก๋งเนี่ยเขาจะมีกระบะท้ายด้วยนะครับ แต่รถนะครับก็ดีทุกอย่างนะแล้วแต่เราชอบนะครับใครชอบรถเก๋งก็โอเคจะชอบความเขาเรียกว่ายังไงอะ คล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่เจ้าตัวนี้เขาก็ไม่ได้จะถือว่าไม่คล่องตัวนะเพราะวงเลี้ยวเขา 6.1 เมตร 6.1 เมตรหรือ 6.3 ประมาณนี้เดี๋ยวไปใต้ดูให้ชัวร์ๆลืมนะครับด้านข้างประตูก็จะมีการบุนุ่มมาให้นี่ ทีนี้เรามาดูกันเบาะเขาสามารถพับได้เนี่ย แล้วก็ตัวเครื่องมือนะครับเครื่องมือเขาอยู่ไหน เนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเนี่ย เครื่องมือเขาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ถอดพวก ล้ออะไรอย่างเงี้ยเอาแม่แรงหนุนอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ตรงนี้เอาตรงเนี้ยไปใช้ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายลองนั่งดูนะครับ ก็ต้องถือว่า นุ่มมากๆนุ่มมากๆตัว S นะครับเขาจะไม่มีตัวเขาเรียกว่า ไอตัว พักแขนอะตรงนี้ไม่มีมาให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายลองนั่งดูนี่ เนี่ย พื้นที่เหลือเยอะนะครับเหลือเยอะ แล้วก็ดูกว้างมากๆเห็นไหมเนี่ย เพดานของเขาก็จะเป็นสีออกครีมนะครับไฟเพดานมีมาให้เนี่ยตรงนี้ตรงกลางนะแต่ข้างหน้าจะไม่มีครับแล้วก็ตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง ไม่รู้แล้วแต่จะทำนะ <laughs> เอาอะไรใส่ก็เอาไปครับไม่มีเขาเรียกว่าตัวใส่ซองเอกสารนะ แต่ว่าเข็มขัดนิรภัยเขาก็5จุดทุกที่นั่งนะครับเนี่ย ตัว ขอเกี่ยวก็ไม่มีนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ที่เราเห็นเลย กว้างมากๆกว้างมากๆใครออก4ประตูตัวนี้ไปถือว่าคุ้ม ราคาไม่แพงครับ ถ้าพี่ต่ายเอาก็ ตัว S ไหมตัว S เกียร์ออโต้สีบอลเงินไหม เดี๋ยวขออนุญาตลงไปฝั่งนู้นบ้างนะครับ เนี่ยกว้างมากๆ ตอนนี้กี่โมงอุ้ยแป๊บเดียว 7:40 ละ เดี๋ยวพี่ต่ายต้องไปเช็ดรถ วันนี้เวียนเช็ดรถ <laughs> อันนี้เดี๋ยวยังกระโตกกระตากใช้เสียงตะโกนไม่ได้นะครับ เพราะว่าพี่ต่ายยังไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวไมค์ที่ใช้เนี่ยเสียงเขาจะประมาณไหน แต่ว่าถ้ามีทุนก็คงจะใช้เจ้าตัวไมค์ที่ก็เป็นบลูทูธอ่ะเพราะแต่ก่อนที่ไม่ใช้ไมค์บลูทูธเพราะว่าเราใช้กับไม้กันสั่นไงใช้แอปไม้กันสั่นถ่ายเนี่ยสายระยงระยางเป็นสายไฟ <laughs> บ้านนอกมาก <laughs> เนาะไหนๆก็มาช่องบ้านนอกไม่เป็นไรหรอก ก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ก็นั่งได้สบายเช่นเดียวกัน เหยียดขา เนี่ย สวยครับสวย อ่ะโอเคก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่เก็บของก็มีมาให้ เนี่ย อันนี้ใส่ขวดน้ำใหญ่ๆใน 1.5 ลิตรใส่ได้นะครับนี่ก็สำหรับ FC ที่รอนะครับ ก็ถ่ายแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตไปเช็ดรถก่อนละกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ติดตามพี่ต่ายนะครับ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน แล้วก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ในงวดนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ